เราจะไปทำให้ตรงเนี้ยกลายเป็นสวนแนวแบบอังกฤษแนวน่าอยู่เลย
ดูของที่เราซื้อมาทั้งหมดประมาณเท่าไหร่ป้อง
ประมาณ10,000สวัสดีครับช่อง thefadd นะครับ
สวัสดีครับช่องเดอะแฟนนะครับนี่นะครับช่วงโควิดอย่างนี้นะครับเราอยู่บ้านใช่ไหมไม่มีอะไรทำนี่ตรงนี้เป็นพื้นที่ว่างเราโป้งดู
ใช่ครับนอกจากพื้นที่ว่างแล้วเราก็ว่างกันมากนะฮะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้
คือ ตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าเราสัญญาแม่ไว้ว่าทิ้งไว้เป็นที่ว่างให้เราจะจัดสวนมาประมาณครึ่งปีแล้ว
ใช่ครับ นี่ติดไอ้นี่ไว้ตั้งแต่แรกนะฮะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู
นี่ครับคอยดูนะจับตามองด้านบนไว้เนี่ยไฮโดรปั๊ม
โอเคก็อย่างที่บอกแต่ว่าตอนนี้อย่างที่บอกมันยังว่างอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
เราจะไปทำให้ตรงนี้กลายเป็นสวนแนวแบบอังกฤษแนวน่าอยู่เลยเพราะว่ายังไงตรงนี้ก็เป็นพื้นที่หน้าห้องทำงานของพวกเรานะฮะนี่ห้องทำงานอยู่ทางนี้
ครับผม
เปิดกระจกมาได้เห็นอะไรสวย
แล้วก็ไว้นั่งชิลกันด้วยกลายเป็น TheFadd Garden นะครับ
ๆครับผม
โอเคงั้นเดี๋ยวเราต้องก่อนอื่นเราต้องไปซื้อต้นไม้ที่ตลาดต้นไม้ซื้อโต๊ะม้าหินซื้ออิฐอะไรพวกนี้มาสำหรับจัดสวนของเราก่อน
โอเคครับ ซื้อดินซื้ออะไรวันนี้เราต้องเหนื่อยกันหน่อย
โอเคครับงั้นไปลุยกันเลยครับ
ไป ลุย
ครับนี่เราก็มาถึงตลาดต้นไม้
ได้เวลาของการช้อปปิ้งนะฮะ
โอเคครับเราไปเลือกดูกันเดียว
เดี๋ยว ผมขอออกตัวก่อนเลยนะว่าความจริงเรื่องการจัดสวนเลยพวกนี้ไม่ได้มีความชำนาญเลยฮะไปลุย
ไปครับ
นี่ฮะร้านแรกที่เราเข้ามาเจอนะมาตลาดต้นไม้แต่เรามาสนใจของเล่นก่อนเลยนี
เฮ้ยของตกแต่งไงมันต้องมีของตกแต่งนี่บ้องแก๊งแมวไงนี่เมียว
่ เจอ นี่แมว
ไอ้จี้
เอาดินี่มันนี่
ไอ้นี่มันบูไอ้ปักไอ้บูด็อกนี่เอาสองตัวนี้ให้
บัก สองตัวนี้เอาอีกปะ
วัคซีนไม่ต้องละแป๊บนึงเดี๋ยวดูเพิ่มกันดิ
เฮ้ยจริงๆอย่างนี้ก็น่ารักนะมัน
เออ
เอ้ยน่ารักอะแล้วใส่ของกันด้วยเอาไหม
อุ้ยนี่เป็นหมากับแมวเว้ย
อันไหนดีเอาไปของไงนะ
เอาไปสองอันครับ
นี่ครับเอาแค่นี้พอมั้ง
เอาเท่านี้พอแล้วครับเท่าไหร่นะเป็น700
ครับผม
700 1,400
งั้นจัดไปฮะ
1,400ได้ครับ
เรียบร้อยนะฮะ1 ล้าน
เดี๋ยวเราไปดูร้านต่อไปกันเดี๋ยวว่าเราจะอะไรบ้าง
ครับผมนี่พวกผมเจอทางนี้แล้วนี่ เป้าหมายพวกเรา
จะดีเหรอวงเราจะไม่ได้เรื่องได้ราวเนี่ยจะมาจัดสวนครัวซื้อแล้วตุ๊กตา
เฮ้ยไม่เป็นไรเพื่อความมุงมิงน่ารักของสวนเรา
ไข่ต้มมีป้าย welcome ด้วยเอาตัวนี้มัน
นี่ไงมีไข่ต้ม
ครับผมเอาป้ายด้วยเดี๋ยวผมเดินมาเอานะครับไม่บอกว่า
มี เหมือนขนมปังวะเฮ้ยไหนไหนก็ไหนไหนมันนี่ไง ตัวนี้เท่าไหร่ฮะ
เป็น400ค่ะ
400
เอานี่อีกตัวหนึ่ง
ผมมีของตัวนี้อยู่ที่บ้านหน่อยดิฮะ
งั้นเดี๋ยวเอาสองตัวนี้เราถึงเราตอนอย่างนี้เราจะไปเลือกต้นไม้กับกระถางจริงจังแล้ว
ครับผม
โอเคครับไป ครับนี่โป้ง
แวบ
ผมว่าเนี้ยเราเอาไปบังแดดตรงหน้าออฟฟิศเราดีกว่า
เอากี่ต้นอันนี้ต้นเท่าไหร่ครับ600 บาทครับผม
600ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราเลือกดูสัก 5-6 ต้นก่อนนี่เราชอบกินพริกใช่ไหมเราผมว่าต้นนี้สวยดีด้วย นี่
อันนี้เป็นพริกขี้หนูสวน
พริกขี้หนู ไหนดูเม็ดพริกมีสีแดงสวยงาม
อันนี้ต้นเท่าไหร่เนี่ยต้นเท่าไหร่นะครับ
พริกขี้หนู
80
เราเอาอันนี้ไป3 แล้วก็เอาพริกจินดามาให้ดูดิ
3อัน เพราะว่ามันจะได้เต็มแปลงพอดีนะพริกจินดางั้นเอาไปสัก5ต้น
ได้เต็มกระถางพอดีเพราะกระถางที่ผมดูไว้เป็นยาวๆนี่พริกจินดานะนี่เห็นไหม่
นี อันนี้มีเม็ดพริกงอกกันด้วย
ใช่ครับ
โอเค
วันเดียวก็แซ่บได้แล้ว
โอเคงั้นเอาอันนี้3อันนี้2
โอเครวมกันเป็นทั้งหมด 400ได้ป้องนั่นหุ่นได้หุ่นเราตัวหนึ่งนะเนี่ย
400 บาท ก็คิดว่าเอาเงินค่าของเล่นมาซื้อต้นไม้ไปปลูกนะฮะ
ครับผมต้นไม้ต่อไปที่จะซื้อนะป้องหยิบขึ้นมา โรสแมรี่นะครับ
โรสแมรี่
นี่มัน
อันนี้เอาไปทำสเต็กอะไรก็หอม
ใช่เราที่สำคัญน่ารักด้วยคือเราจัดสวนเราต้องเอาสวยงามด้วยไงเราก็กินได้ด้วย
ใช่ครับ
เอาอันนี้ไปสัก3ต้นนะ
ได้ครับ
ครับแล้วก็นี่เดี๋ยวไปเอาส้มจี๊ดกันส้มจี๊ดแต่กินนี้ก็สวยกินได้เหมือนกันนี่นะครับส้มจี๊ดนี่เขาบอกเราเขาปลูกหน้าบ้านมงคลด้วยนี่เห็นปะเริ่มมีลูกแล้ว
มีลูกอันนี้นี่สมมติว่าอีกหน่อยเรา ทำสวนแล้วมีเก้าอี้ใช่ไหมเอาโต๊ะไปตั้งนะกลางคืนเนี่ยหยิบบีบใส่แก้วทำเป็นไฮบอลกินได้เลย
ค็อกเทล
ทำค็อกเทลกินแบบหน้าบ้านสะดวกสบายฮะ
ม็อกเทลก็ได้ ผมเอาต้มจี๊ดเอ้ยผมเอาโรสแมรี่ 3 ต้นแล้วก็ต้มจี๊ด 1โอเคครับสรุปนะครับร้านนี้เราซื้อโรสแมรี่ไปอีก3ต้นแล้วก็ต้มจี๊ดมาอีกต้นหนึ่งนะครับ
แล้วมารี 3แล้วก็ต้มจี๊ด1 ครับผม โอเคต่อไปตามหาต่ออ่ะเพราะว่าแปลงของเรากะว่าจะสักสี่แปลงอย่างเงี้ยใช่ไหมยังไม่พอฮะต้องหาไปเพิ่มไปลุยอันนี้ต้นเท่าไหร่ครับ
ครับผม อันนี้เขาเรียกว่าต้นอะไรครับเวฟ
ร้อย เว็บ อ๋อมันจะย้อยลงมา
เฮ้ยอันนี้น่ารักเนี่ย
อันนี้ก็สวย งั้นอันนี้แล้วดูแลยากไหมครับอันนี้อ๋อ
รดน้ำวันละครั้ง
เราก็แค่เอาไปห้อยโอเค คือซื้อไปผมแขวนได้เลยพวกนี้อันนี้ราคาไม่แพงด้วยแค่150เองนะฮะ
โอเคครับ
150เหมือนกันตัวเดียวกันค่ะ
เดี๋ยวเดียวกัน
ตัวเดียวกันนะครับ
เป็นตัวนี้จะเป็นสีชมพูดอกซ้อนไซส์ใหญ่ไปด้วย
สรุป
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็โตผมอยากปลูกเองอ่ะขอดูนะ
ขอตัวนั้นหน่อยครับ
ปึ๊บสรุปนะฮะร้านนี้เราก็จะได้ต้นเวฟไป2ต้นโอเค
ไปเลือกผักสวนครัวต่อได้ครับ
ไปเลย โอเคครับตอนนี้ทีมงานก็ไปพักอยู่บนรถเรียบร้อยนะตอนนี้ตากล้องคือปั้นของเรานั่นเองฮะนี่
ใช่ครับ
ร้านนี้
นี
โชว์ห่น้าเตยหน่อยปั้นตอนนี้เราอยู่กันที่แผนกล้องไปสิ่งที่เราจะซื้อ
ครับ
กระถางต้นไม้นะฮะอึ๊บนี่เราจะซื้อไฟนี้เอาไปสัก4ใบไหม
สัก4 ใบก็พอ
ผมว่าเอาไปก่อนดีกว่าแล้วถ้าเกิดแบบที่มันไม่พอไงค่อยไปตั้งส่วนอื่นของบ้าน
ครับนี่เป็นอิฐบล็อกประสานที่เราเล็งไว้นะครับนี่มี 2-3 แบบอยู่
ผมว่าแบบนี้สวย
แบบนี้สวยนะ
ต้องบอกก่อนว่าเราจะซื้ออิฐบล็อกไปอ่ะอันเนี้ยเพราะว่าเราจะเอาไปก่อเพื่อที่จะวางกระถางเพราะว่าที่บ้านของเรามีน้องหมา
ใช่ครับ
แล้วก็เพื่อความสวยงามโอเคครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมไปคุยกับเจ้าของร้านครับผมแล้วเดี๋ยวไปเจอกันตอนจัดเลยไหมเดี๋ยวค่อยไปบอกตอนจัดอีกทีว่าสรุปได้มาเท่าไหร่โอเคครับ
ได้ครับ โอเค
ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดสมบัติบุรีนะครับเรามาหาโต๊ะม้าหินนี่ที่ร้านนี้นะครับก็จะมีหลายแบบเลยแต่ผมเลือกเป็นเซตนี้นะครับนี่เพราะว่ามันจะดูเข้ากับสไตล์สวนที่เรากำลังจะจัด
อันนี้ ที่จริงผมอยากได้นี่มากเลย
เวสป้า
เวสป้าอย่างเงี้ยมีพนักพิงด้วยเท่มากแต่ว่าด้วยพื้นที่แล้วก็ด้วยสไตล์แล้วไม่รอดไม่รอด
ครับผมก็สรุปได้ชุดนี้นะครับ 2,700 รวมส่งโอเคทีนี้เราก็ได้ครบแล้วนะเดี๋ยวอิฐก็กำลังไปส่งแล้วเดี๋ยวเราจะใช้เวลาช่วงบ่ายทั้งหมดในการจัดให้เสร็จนะครับ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเจอกันที่บ้านฮะ
ครับผม
นี
ถึง่บ้านแล้วนะครับนี่ดูของที่เราซื้อมาทั้งหมดประมาณเท่าไหร่ป้องทั้งหมดนี่ยังไม่รวมโต๊ะม้าหินเอารวมโต๊ะม้าหินด้วย 2,700
ถ้ารวมโต๊ะม้าหินอ๋อเมื่อกี้ผมประมาณ10,000
10,000ใช่ไหม
10,000ใช่ครับแต่ผมคิดว่า คือเราไม่ได้เสีย10,000นี้ไปเพื่อที่เราจะใช้แค่ทำคลิปนี้เรายังได้มุมสวยๆอยู่บ้านด้วยเพราะสถานการณ์แบบนี้ก็คือเราต้องอยู่บ้านอีกนานเพื่ออีกหน่อยจะไว้ถ่ายรูปไว้นั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะ10,000นี่รวมถึงพวกโต๊ะม้าหินแล้วก็ของตกแต่งอะไรพวกนี้แล้วนะฮะ
ใช่ครับแล้วก็บางอย่างเราก็ซื้อแบบเร่งด่วนคือถ้าซื้อเมล็ดมาปลูกเองอะไรเงี้ยมันน่าจะถูกกว่านั้น
ใช่ครับแต่ว่าถ้าเรามัวแต่โรยเมล็ดคลิปนี้น่าจะเสร็จภายใน1เดือนฮะ <laughs> เพราะฉะนั้นเราเน้นให้เสร็จวันนี้ดีกว่า
หนึ่งเดือนก็ไม่เสร็จใช่ครับแต่ว่าก่อนอื่นวันนี้เราไปเดินมาโหดูเหงื่อ อะไรเยอะเยอะไม่หมดทั้งตัวแล้วเพราะฉะนั้นเราขอตัวไปอาบน้ำทำความสะอาดก่อนให้สดชื่นก่อนแล้วค่อยมาจัดสวนกันเวลายังพอเหลือ
ครับผม ครับ
ครับผมโอเคไปครับ
ไปเลย
ครีมอาบน้ำอาเซปโซไฮจีนิคเฟรช กลิ่นหอมสดชื่น มีคุณสมบัติในการชำระล้างแบคทีเรียและเชื้อโรคที่เป็นสาเหตุของปัญหาผิวหนัง สิวที่หลัง ผดผื่นคัน และกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ มีสารสกัดจากเปลือกมังคุดที่มีแทนนิน และสารต้านอนุมูลอิสระในกลุ่มแซนโทน ช่วยดูแลผิวหนัง ต้านเชื้อแบคทีเรียและยับยั้งเชื้อรา และนี่ที่โป้งใช้อยู่ เป็นแบบก้อนที่ใช้กันมานานแล้ว ตอนนี้เขามีครีมอาบน้ำในสูตรเดียวกัน แต่ยังคงคุณสมบัติตามแบบฉบับอาเซปโซ ใช้แล้วสดชื่นมากๆ ถูกใจโป้งปั้นสุดๆไปเลย
มาโป้งขั้นตอนแรกเรา เดี๋ยวเราจะเรียงหินแขวนต้นไม้เลยเสร็จเลยแล้วเดี๋ยวเราก็มาแวะพูดคุยกับกล้องแม่บ้างแต่ว่าเน้นเป็น timelapse
โอเคครับ ครับผมมา ลงมือเลย
เริ่มจากเรียงอิฐบล็อกกันเลย
จะได้รดน้ำตอนนี้ด้วยว่าแขวนตรงกลางนี่ว่ะ
อยู่กลางมันดูเกะกะเนี่ย
ไม่เกะกะหรอกมันก็ห้อยลงมามันก็เหมือนเดินผ่านสวนต้นไม้
กระถางมันกว้าง90ทำให้หายอะไรมาวัดตั้งแต่แรกวะ ไม่ใช่เรียงก่อนหรอ
ลืมอ่ะสองอัน
เนี่ยแค่นี้พอ
เพิ่มมาตั้ง
รู้ป่ะตอนแรกเห็นนึกภาพนึกว่าทำยังไงอะตอนแรกนึกว่าจะเป็นอย่างนี้
นี่นะฮะตอนแรกเราเรียงโน่นอิฐบล็อกไปถึงฝั่งนู้นเลยแต่คิดไปคิดมาเอาแค่2กระถางพอดีกว่า
ครับ
แล้วส่วนที่เหลือเดี๋ยวก็หยิบมาตั้งเป็นอาจจะเอามาเป็นแค่ขาหรือว่าเลยไปเป็นที่นั่งนิดนึงก็คือเลยนิดนึงมา
อ่ะ สุดยอดครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ซื้อมานะที่จริงอยากได้เล็กกว่านี้นิดนึงแต่ว่าวันผมอยากให้มันเสร็จภายในวันนี้เลยก็เลยได้ไซส์นี้มาแต่ไม่เป็นไรฮะตอนนั่งกินจะได้สะดวกสะดวกหน่อย
นี่นะครับฝั่งนู้นของเรานะครับนี่ด้านล่างนะเป็นที่วางด้านบนนะนี่ ดอกเดซี่อันนี้เป็นอะไรนะกระเช้าสีดา แล้วก็ไม้ดอกไม้อะไรแขวนไว้เต็มไปหมดนะเพื่อความร่มรื่นและสวยงามนะแล้วก็นี่
โต๊ะไม้หิน
โต๊ะไม้หิน โอเค
โอเคงั้นเดี๋ยว มาตอนนี้เราต้องแบ่งงานจริงจังแล้ว ลงดินปลูกต้นไม้แล้วก็เราเหลืออีกเดียวไหม เฮ้ยได้เราทำแท่นเพิ่มไว้สำหรับวางกระถางอีกอันหนึ่งดีกว่า
ใช่ครับใช่เพราะว่า
วาง
เราเหลือไว้เราเหลือดินไว้ไงเราเหลือ อิฐประสานไว้
เดี๋ยวเราก็อีกอันหนึ่งผมว่านะ เราขยับไม้หินมาทางนี้ก่อนนิดนึง
โอเคครับต่อไปโป้ง
แบ่งหน้าที่เอาดินมาลง
ได้เดี๋ยวผมลงดินให้
ใคร ลงดินปลูกต้นไม้เป็น
ปั้นแล้วสาวๆ
บ้านกับสาวๆมาทดไหมเดี๋ยวหายทำกัน
โอเคครับไปเอากล้องไปเก็บที่เดิมครับทศ
ไป
หน้าที่เราทำอะไรเดี๋ยวโป้งไปนอนอะไรอย่างงี้ป่ะ
ก็พอแล้วนะครับ คุณจะสร้างอะไรอีก
กำลังคิดอยู่ว่า
เดี๋ยวพังเลย
กำลังนั่งจ้องอยู่ว่าเราจะแบบเอาให้มันเปลือยหรือเป็นเบนๆดีวะ
เห็นยืนท่ายืนคิดท่าคิดคุณท่าออกแบบในหัวอยู่
เดี๋ยวไปซูมของไม่เกี่ยวเลย
AutoCAD on สมองอะ ชอบหมดวิศวกรในจอมากเลย
เฮ้ยมันลงล็อกเลยมึงทำเป็นเล่นหน่อยมึงทำลงล็อกแน่นปึ้งเลย
ครับผมนี่เราก็ลงดินกันเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ต่อไปผมจะลงต้นไม้นะครับนี่ต้นพริกนะครับส่วนโป้งนะ ยังคงวุ่นวายอยู่กับการคิดคำนวณ แท่นวางรูปปั้น อะไรบ้าง
ไข่ต้มขนมปังแต่ตอนนี้
รูปไข่ต้มขนมปังนะครับ ต่อไปนี่นะครับนี่โรสแมรี่นะครับ
นี่ฮะตอนแรกคือผมกำลังจะปิดงานตัวนี้ แต่ว่า อันนี้มันปิดไม่ได้มันมีรูตรงกลางไงฮะผมก็เลยไปเอาหยิบกระเบื้องมานะฮะ ผมก็จะลองตั้งไว้ดู
เสียงปาก คมมาก
อ๋องั้นพี่ต้องเอากระเบื้องขึ้นมาต่ออันนี้ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งครับ
ให้มันเต็ม
งั้นรื้อก่อน เฮ้ยมันลงล็อกนะมึงทำเป็นเล่นไหม
ครับผม เป็นไงครับนายกสมาคมกรมโยธาให้เป็นผ่านให้ตึกหลังนี้ไหม
วิ่ง
ถ้ารื้อบ่อยๆอย่างเงี้ยไม่ไหวเหมือนกัน
งานไม่ดีก็ลือฮะ
เมื่อกี้ผมเห็นคุณโป้งออกแบบอยู่ประมาณ700 รอบอะ
ตึงตึงตึงครับต่อไปเดี๋ยวผมก็จะลงเมล็ดผักต่างๆครับนี่ก็จะมีผักกาดขาวนะครับขึ้นช่ายนะครับแล้วก็หัวหอมนะครับ
นี่นะคือสิ่งที่ผมกับทศทำเมื่อกี้นะฮะระหว่างที่คนอื่นเขาไปปลูกต้นไม้หรือจัดสวนกันนะฮะนี่ ขั้นตอนสุดท้ายของการจัดสวนเรานะฮะ
เดี๋ยวใส่ CG แสงลงด้วยนะแบบเทพ
ชื่อ
ไข่ต้ม
ไข่ต้มกับขนมปังนี่ไอตัวนี้ไข่ต้มตัวนี้ขนมปังนะฮะ เท่มาก
หนักใจ
อันนี้
คือนี่แล้วเรายังเหลือตุ๊กตาหินตัวอื่นอีกด้วย เอามาไล่จัดมาเนี่ย
น้องตะกร้าตั้งบนโต๊ะ
ตั้งบนโต๊ะไงนี่ไงนี่นะครับ นี่
เนี่ยก็ไว้ตรงนี้ เอ๊ะดี
นี่นะครับแมวนะครับ แมงวันตอมน้องแล้วนี่นะครับนอนตรงนี้เลยนอนเฝ้าต้นไม้ชวบ
โอเคครับงั้นต่อไปก็
เราเก็บอินเสิร์ตแล้วก็ถ่ายรูปกันก่อนเนี่ยแล้วเดี๋ยวค่อยมาปิดคลิปกัน
โอเคครับ
ครับผมครับ
อินเสิร์ตขึ้น นี่นะฮะสวนของเราครับนี่ใช้เวลาจัดนานมากแต่ก็แค่วันเดียวนะฮะได้มาประมาณนี้
ก็จริงๆพอเราดูแล้วตอนแรกเหมือนเราซื้อเยอะแยะแต่ไม่หมดใช่ไหม
ใช่ครับ
จริงๆมันยังสามารถเต็มได้อีกนะอันนี้ ผมว่าก็ได้ระดับหนึ่งแล้วแต่ว่าอยาก
เป็นแรงบันดาลใจถ้ามีเวลาเดี๋ยวผมจะซื้อมาต่อเพิ่มอีกนี่คืออยากไปแบบกลับไปตลาดต้นไม้อีกตอนนี้เลยนะฮะ
ครับแล้วเดี๋ยวเราจะค่อยๆถ่ายรูปอัปเดตลงในเพจเรื่อยๆแล้วกัน
ว่ามันเป็นยังไงแต่ว่าวันนี้โหเกือบตายเหมือนกันนะแย่มากเลยบ้าน
นี่ยังดีนะที่เราใช้ Asepso Hygienic Fresh นะครับ
ครีมอาบน้ำรุ่นนี้นะฮะนอกจากมีสูตร Hygienic Fresh ที่เราใช้กันแล้วอ่ะยังมีสูตร Original กับ Fruiting Cool ด้วยนะครับและนอกจากนี้นะฮะก็ยังมีสบู่ก้อนและครีมอาบน้ำอีกหลายสูตรเลยฮะครับแล้วครีมอาบน้ำหาซื้อได้ที่
บิ๊กซีฟู้ดแลนด์แมคโครวิลล่ามาร์เก็ตนะครับอีก4ที่
ติดตามข่าวสารของ Asepso ได้ที่ Facebook Asepso Thailand ครับผม
โอ้ย
โอเคครับ โอเค งั้นวันนี้พอแค่นี้เดี๋ยวไปอาบน้ำใช้อาเซโซอาบจะได้ตัวสะอาดแล้วก็นอนกันดีกว่าฮะ
สดชื่นใช่ไหม ครับผม
โอเค
อย่าลืมกดติดตามช่อง TheFadd
Follow IG TikTok thefadd_official
แล้วก็เพจ TheFadd BlogVlog ด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ